สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการข่าว 10 หยิบมาเล่านะครับทุกวันเสาร์ครับเวลา 8 โมงนิดๆหลังเคารพธงชาติมาพบกับผมฮะณัฐภัทรพลจุติการพนิชเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาพบกันเสาร์ที่ 19 เมษายน 2568 ครับเปิดรายการมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยวิ่งแบบนี้นะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูการทดสอบสมรรถภาพร่างกายของบุคลากรสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรกันเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรจะมีการทดสอบอะไรกันบ้างวันนี้เรานัดแขกรับเชิญของเราไว้แล้วครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยดีกว่าวิ่งกันไปพร้อมๆกับผมนะเดี๋ยวผมไปแล้วนะ แล้ววันนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการทดสอบสมรรถนะทางร่างกายกันนะฮะวันนี้แน่นอนฮะแขกรับเชิญที่จะเกี่ยวข้องกับสุขภาพเนี่ยจะเป็นใครไม่ได้ฮะผู้อำนวยการสำนักบริการทางการแพทย์ประจำรัฐสภาท่านผอ.อัชราจูยืนยงมาอีกแล้วฮะสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
แขกรับเชิญประจำของรายการเราจริงๆวันที่เราถ่ายทำเนี่ยคุณผู้ชมฮะมีบริจาคโลหิตกันด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เราย้ายบ้างเพราะว่า เรื่องของสุขภาพทางกายเนี่ยมันสำคัญเห็นเขาโอ้โหมีทั้งยกขามีทั้งทดสอบอะไรต่างๆวันนี้ใครมาทดสอบให้เราคะเนี่ย
วันนี้เป็นเจ้าหน้าที่จากกรมพละศึกษาค่ะ มาให้ความอนุเคราะห์มานำทั้งอุปกรณ์และก็บุคลากรวิทยากรมาให้ความอนุเคราะห์ประเมินสมรรถภาพร่างกายให้กับบุคลากรของเราค่ะ
แล้วถ้าเราพูดถึงความเป็นไปเป็นมาโครงการล่ะทำไมเราถึงอยากจะมีการทดสอบสมรรถนภาพทางร่างกายให้กับบุคลากรของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรของเราครับ
ค่ะก็ สาเหตุนะคะมันก็เกิดมาจากว่าโดยปกติเนี่ยสำนักแพทย์เราก็จะดูแลบุคลากรในเรื่องของการสุขภาพโดยภาพรวมอยู่แล้วใช่ไหมคะทีนี้จากการตรวจสุขภาพประจำปีที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ผลปรากฏว่าจากบุคลากรจำนวนประมาณ 1,000 กว่าคนนะคะผลปรากฏว่าบุคลากรส่วนใหญ่เนี่ยมีค่า BMI ที่สูงเกินกว่ามาตรฐาน
สะดุ้งเลยอ่ะ
ซึ่ ง <laughs> เกินนี่ไม่ใช่น้อยนะคะเกินเยอะด้วยเกินมากกว่า 50% ประมาณ 60% กว่าๆเลยอะค่ะ
อ๋อ ผมน่าจะเป็นหนึ่งในนั้น
ใช่อะน่าจะค่ะ <laughs> ใช่ ค่ะ
เออ
ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราควรที่จะดูแลบุคลากรในเรื่องนี้เพื่อให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ
ครับ
ก็เลยร่วมมือกับทางสสสนะคะเป็นโครงการรัฐสภาร่วมใจรวมพลังสร้างสุขนะคะ
อืม อ๋อ
จัดโครงการนี้ขึ้นมาในการที่จะประเมินสมรรถภาพทางร่างกายของบุคลากรนะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราจัด3วันนะคะ
3 วัน
24 25 26
ครับ
บุคลากรก็ให้ความสนใจมาทดสอบร่างกายกันเยอะมากเลยค่ะ
ครับอย่างวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันสุดท้ายนะที่เรามาถ่ายทำก็คือ26มีนาคมช่วง่บ่ายๆแล้วล่ะคุณผู้ชมฮะบรรยากาศอาจจะเห็นคนไม่ค่อยเยอะเพราะว่าเขามากันแล้ว
ค่ะ ใช เขามากันแล้ว
2 วันที่แล้วได้กระแสตอบรับเยอะเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะกระแสตอบรับดีมาก
แล้วแบบนี้หลายคนอาจจะสงสัยแหละว่ามาทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายอย่างเงี้ยคือเราต้องไปวิ่งหรือเปล่าเราต้องมาวิดพื้นเหมือนกับทหารหรือเปล่าเราต้องแบบกระโดดตบอะไรหรือเปล่า ของเรามียังไงบ้างฮะที่เรานำมาวันนี้
อ๋อไม่หนักถึงขั้นนั้นค่ะเพราะว่าทางกรมพละศึกษาเนี่ยเขาก็มีอุปกรณ์มาอันดับแรกเลยเนี่ยเราก็จะประเมินร่างกายโดยทั่วๆไปนะคะเป็นการวัดความดันวัดชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงตามปกติวัดค่า
ครับ
BMI วัด InBody ในร่างกายของเรานะคะแล้วก็รวมไปจนถึงวัดค่าความอ่อนตัว ว่าร่างกายเรามีความยืดหยุ่นมากน้อยแค่ไหน
ครับ
รวมไปจนถึงวัดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ
อ๋อ
ทั้งกล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อขาบีบกล้ามเนื้อมือโดยการบีบใช่ค่ะ
กล้ามเนื้อมือก็คือบีบแล้วเดี๋ยวจะมีค่าออกมากล้ามเนื้อขานี่ทำยังไงอ่ะ
ใช่ กล้ามเนื้อขานี่ใช้ยกเข่าอะค่ะยกเข่า
อ๋อ
3 นาทีนะคะแล้วก็ลุกนั่ง
ลุกนั่งด้วย
มีลุกนั่งด้วย
โอ้โหคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปทดสอบหลังจากที่สัมภาษณ์ท่านผอ.เสร็จเดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะเห็นภาพอินเสิร์ตประกอบกันไปแล้วคุณผู้ชมฮะเป็นยังไงต่อฮะมีอะไรอีก
<chuckles> <chuckles> ใช่ เนี่ยค่ะก็ประมาณนี้ทั้งหมดนะคะแล้วก็หลังจากนั้นจะมีวิทยากรจากกรมพละศึกษาเนี่ยค่ะเขาจะให้คำแนะนำเพราะมันจะประเมินค่าออกมาใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ก็จะดูว่า เป็นยังไงบ้างร่างกายของเรามีไขมันเกินไหมหรือว่าควรจะต้องไปออกกำลังกายอะไรเพิ่มเติม
อืม อืม
ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะคะเพราะว่าบางครั้งเราไม่รู้ว่าในขณะนี้เนี่ยเราเห็นอาจจะผอมๆอย่างนี้หรือ น้ำหนักเยอะแต่อาจจะสุขภาพแข็งแรงก็ได้หรือผอมๆน้ำหนักไขมันอาจจะเยอะต้องไปออกกำลังกายส่วนไหนเนี่ยวิทยากรเขาจะแนะนำเราได้เป็นอย่างดีเลย
ครับ อ๋อก็คือจากฐานต่างๆที่เราปฏิบัติกันมาทดสอบกันมาก็คือเขาจะมีการแปลผลออกมาให้เราดู
นะคะ ใช่ทั้งหมดเลย ค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ประเมินทางร่างกายอย่างเดียวนะคะเพราะว่าทางกรมพละศึกษาเนี่ยเขาได้นำอุปกรณ์มาประเมินในเรื่องของ
ครับ
สมอง
อ๋อ
ระดับสมรรถภาพการทำงานของสมองของบุคลากรเราด้วยนะคะ
แน่นอนข้าราชการพนักงานของเราต้องใช้ความคิดเยอะ
ใช่
ใช้ความคิดเยอะต้องมาดูว่าจำได้หรือเปล่าว่องไวหรือเปล่าอย่างนี้เลยไหมฮะ
ใช่ ว่องไวไหมถูกต้องไหม ความรวดเร็วในการทำงานเป็นยังไง
อ๋อ โอ้โห
เดี๋ยวต้องลองดูค่ะ
น่าสนใจน่าสนใจ
ต้องลอง นอกจากว่าบุคลากรของเราจะรู้จักร่างกายของเราแล้วนะคะว่าเราเป็นยังไงบ้างสมรรถภาพของเรามีต้องไปเพิ่มอะไรต้องไปลดอะไรออกกำลังกายอะไรเพิ่มหรือไปปรับเรื่องพฤติกรรมการรับประทานอาหารยังไง
อา
ปรับการออกกำลังกายอย่างไรนะคะเรายังสามารถที่จะนำผลเนี้ยมาประเมินความเสี่ยงในการเกิดโรค NCD ได้นะคะ
อือฮึ
ว่า ระดับสมรรถภาพร่างกายแปลผลออกมาแบบนี้นี่คุณมีความเสี่ยงในการเป็นเบาหวานไขมันความดันนะ
อ๋อ
โดยเฉพาะเรื่องโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรัง NCD ต่างๆเนี่ยช่วยได้ค่ะนอกจากนั้นพอเราได้รับผลการประเมินของ
อืม
ที่กรมพละศึกษาจะประเมินให้เรามานะคะเราก็ยังสามารถที่จะนำไปใช้เป็นข้อมูลในการที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้กับบุคลากรโดยการไปวางแผนในเรื่องของการจัดโครงการให้ความรู้ต่างๆในการป้องกันโรคนะคะ
อ๋อ ครับ
ในการส่งเสริมให้ดูแลสุขภาพอย่างไรและรวมไปจนถึงวางแผนในเรื่องของการออกกำลังกายด้วยนะคะ
อ๋อ
นอกจากนี้มันก็ยังช่วยสร้างแรงจูงใจให้กับบุคลากรของเราด้วยนะคะพอเรารู้ตัวว่าเอ๊ะเราชักไขมันเกินเราก็จะ
ครับ <chuckles>
ไปเร่งออกกำลังกายให้มากขึ้นได้ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็มีโครงการคนสภาไร้พุงใช่ไหมฮะอั่นนั้นก็คือเป็นการส่งเสริมให้บุคลากรของเราออกกำลังกายเหมือนกันถ้าเกิดพุงเยอะๆแบบเนี้ยก็คือเข้าโครงการนี้ได้เลย
ใช ค่ะ ออกกำลังกายใช่ เข้าโครงการได้เลยค่ะ
นะฮะแล้วคือหลังจากโครงการตรวจสมรรถภาพร่างกายตรงนี้ไปเราก็จะนำผลตรงนี้แหละไปจัดโครงการต่อๆไปให้ได้รับผลสัมฤทธิ์กลับมา
ใช่ ค่ะ
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
<chuckles>
ไม่ใช่แค่วันนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านผอ.เพียงคนเดียวนะเดี๋ยวเรานัดผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมองไว้ด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปห้องนู้นกันต้องบอกว่าเรามีอีกห้องหนึ่ง
ค่ะ ได้ ใช่ค่ะ <chuckles>
อันนั้นคือห้องที่เกี่ยวกับเรื่องของการประเมินสมรรถภาพสมรรถนะของสมอง โดยเฉพาะฮะวันนี้ขอบคุณท่านผอ.ก่อนแล้วเดี๋ยวผมไปพูดคุยกับอาจารย์ท่านนั้นกันนะฮะขอบคุณนะคร
ค่ะได้ โอเคยินัดีค่ะ
บ
<chuckles>
เมื่อสักครู่นี้เราบอกไปว่าเราจะพามาพบผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมองฮะคุณผู้ชมฮะอยู่กับอาจารย์ต้อฮะสวัสดีครับอาจารย์ต้อครับ
ครับสวัสดีครับนี่ครับ
วันนี้มาที่รัฐสภาของเรานำอะไรมาบ้างครับเนี่ยอาจารย์
ครับ วันนี้นะครับเราก็นำแบบชุดทดสอบความสามารถทางสมองด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ นะครับที่กรมพละพัฒนาขึ้นมานะครับแล้วก็นำมาใช้ในการส่งเสริมการประเมินตั้งแต่เด็กไปจนถึงระดับประชาชน
ครับ
และผู้สูงอายุ นะครับก็วันนี้เรามีมาทดสอบ2รายการ
ครับ
นะครับมีรายการทดสอบที่เรียกว่า เวลาปฏิกิริยาตัวเลือก กับแบบทดสอบ Flanker Test
ไอตัวเลือกแรกๆเนี่ยผมเห็นเหมือนสอบใบขับขี่เลยนะ
ครับ
<laughs> มีวงกลมสีแดงวงกลมสีเหลืองวงกลมสีน้ำเงินใช่ไหมฮะ
ครับครับผม
อันนี้ ให้เราดูอะไรฮะอาจารย์
อันนี้คล้ายๆกับการสอบใบขับขี่เลยซึ่ง การทำงานของสมองเนี่ยมันส่งผลต่อการดำเนินชีวิตประจำวันโดยเฉพาะเรื่องการขับรถนะครับ
ครับ
ถ้าเป็น3สีเราดูอะไร1เป็นการทดสอบความสามารถในการประมวลผลข้อมูลนะครับโดยที่เราจะต้องจำสีก่อนนะครับถ้าเห็นสีแดง ต้องกดปุ่มนี้นะ
อ่าฮะ
ถ้าเห็นสีน้ำเงินปุ่มนี้นะ
อ่าฮะ
สีเหลืองไม่ต้องทำอะไรนะครับสมองก็ต้องจำเสร็จแล้วเรามองไปที่หน้าจอ
หน้าจอ
ก็ต้องจดจ่อ
ครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นมาจะสุ่มขึ้นมาเราไม่รู้หรอกว่าสีอะไรนะครับแต่ถ้าเป็นสีแดงขึ้นมาเราก็ต้องกดตามเงื่อนไขคืออะไรครับกด Z ให้เร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทดสอบอย่างต่อเนื่อง
ครับ ก็คือต้องสั่งให้นิ้วสั่งการด้วย
ใช่ใช่ครับ
กดตรงนี้กดตรงนี้นะสีนี้ขึ้นมาห้ามกดนะ
ครับ ครับถูกต้องถ้าผู้ที่มีปัญหาทางสมองเขาจะไม่สามารถจำเงื่อนไขได้อาจจะกดผิดพลาดก็ได้
ครับ
อัตราความแม่นยำหรือความถูกต้องก็จะลดลง หรือการประมวลผลก็จะช้าครับครับผม
อ่าฮะ และอีกอันหนึ่งที่เป็นลูกศรนะฮะที่เราต้องจดจ้องลูกศรตรงกลางใช่ไหมฮะตรงกลางจะเปลี่ยนไปฝั่งนี้หรือว่าจะเปลี่ยนไปฝั่งนี้อันนี้ช่วยเรื่องอะไรฮะอาจารย์
ครับ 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 แบบที่ทดสอบลูกศรนะครับเขาเรียกว่า Flanker Test
อ๋อ
Flanker Test เนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อทดสอบความสามารถทางสมอง
ครับ
ในด้านการควบคุมยับยั้งนะครับโดยเป็นการทำงานภายใต้สมองส่วนหน้า นะครับถ้าภาษาอังกฤษนะครับเป็นคำที่ ในเชิงการแพทย์เขาใช้คำว่า executive function
ครับ
หรือว่า EF นะครับตรงนี้สำคัญมากๆในการควบคุมยับยั้งพฤติกรรมหรือความคิดที่ไม่เหมาะสม
อ๋อ
นะครับโดยเราจะต้องมองนะครับลูกศรตัวกลางเท่านั้นนะครับในหน้าจอเนี่ยมี5ตัวนะครับ
เราโฟกัสตรงกลางอย่างเดียว
โฟกัสตรงกลางเดียวว่า
ครับ
ลูกศรตรงนั้นเนี่ยชี้ไปทางด้านไหนนะครับถ้าชี้ไปทางด้านซ้ายก็กด Z ชี้ไปทางด้านขวาก็กดslash หรือฝา
ครับ
นะครับถ้าผู้ที่มีปัญหาครับไม่สามารถควบคุมยับยั้งได้เขาก็จะวอกแวกไปมองตัวด้านข้าง หรือรับฟังสิ่งแวดล้อมเสียงอะไรต่างๆมารบกวน
อืม เสียสมาธิ
เสียสมาธิแน่นอนนะครับแล้วก็ทำให้เขาส่งผลต่ออะไรครับเรื่องของการตอบสนองช้า
อา อะฮะ
ความแม่นยำก็จะลดลง
อ๋อแล้วแบบนี้มันมีผลไหมสมมติว่าผมไปทำแล้วมันช้า
นะครับ นะ ครับ
คนอื่นไปทำแล้วเร็วเอ้ยทำไมผมช้าล่ะอย่างเงี้ย
ครับ
มันมีผลต่อประสิทธิภาพในการทำงานหรือว่าสมองผมมันไม่ดีแล้วหรือเปล่าครับอาจารย์
ก็ทีนี้เราก็ต้องดูว่าบุคคลนั้นเนี่ยมี background ที่ไปที่มายังไงวันนั้นที่นอน
อ๋อ
พักผ่อนเพียงพอไหม
เออ
นะครับมาทดสอบในช่วงเวลาที่มีอะไรกังวลหรือเปล่า
เออ
นะครับแต่ถ้าบุคลากรที่รัฐสภาเราอาจจะแปลผลว่า เฮ้ยท่านทำงานได้แม่นยำสูงนะเปอร์เซ็นต์ความถูกต้องเนี่ย
ครับ
100% แต่ท่านอาจจะตอบสนองช้ากว่าเกณฑ์ปกติ
อือฮึ
ของประชาชน
อืม
ในส่วนของที่เรามาทดสอบเดือนที่แล้วก็คือฝ่ายสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา
ครับ
ทีนี้แต่ก็สามารถอธิบายได้ว่าอ๋อด้วยลักษณะงานของที่นี่ ต้องการความถูกต้องนะครับทำให้บุคลากรเนี่ยใช้เรื่องของการคิดวิเคราะห์ เน้นให้มันชัวร์
อา
มากกว่าที่จะเอาความเร็วนะครับทีนี้ด้วยพฤติกรรมการทำงานรูปแบบนี้ก็อาจจะส่งผลไปสู่กระบวนการคิดของสมองครับ
อ๋อ อ๋อแบบนี้แสดงว่าเนี่ยอาจารย์ท่านเป็นคนแปลผลให้ด้วยนะเป็นคนแปลผลเป็นคนให้คำแนะนำด้วยกับผู้ที่มาทดสอบในครั้งนี้ก็คือส่วนรวมส่วนมาก
ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ที่แปลผลออกมาก็คือทำงานได้แม่นยำ
ทำงานได้แม่นยำมากนะครับและมีหลายท่านทำงานได้ทั้งแม่นยำทำงานได้เร็วด้วย
เออ โอ้โห
โดยรวมของบุคลากรที่นี่ครับด้วยการทำงานของสมองอยู่ในเกณฑ์ที่อยู่ในระดับตั้งแต่ดีไปจนถึงดีมากนะครับแล้วก็
อืม
จะส่งผลไปสู่ประสิทธิภาพในการทำงาน
ครับ
ครับผม
โอ้โหแล้วแบบนี้คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านอยากจะไปทดสอบแบบนี้มีศูนย์ทดสอบอะไรไหมฮะในกรมพละของเราหรือว่าคุณผู้ชมจะวางตัวยังไงในการที่จะทำให้สมองของเราดีอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ฮะ
ครับ อ๋อถ้าจะมาทดสอบนะครับมาได้เลยนะครับติดต่อมาที่กรมพละศึกษา
อ่าฮะ
นะครับโดยสำนักวิทยาศาสตร์การกีฬา
ครับ
เราก็ยินดีให้บริการประชาชนแต่ถ้าท่านไม่สะดวกท่านสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม นะครับและคู่มือการใช้ได้นะครับผ่านทางเว็บไซต์กรมพละศึกษา
ครับ
โดย search คำว่าชุดทดสอบความสามารถทางสมอง
อืม
ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็จะขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดฟรีด้วยนะครับ
ครับ
ตรงนี้และถ้าเราจะทำยังไงให้การทำงานของสมองมีสมรรถนะที่ดี
อ๋อ
นะครับ การดูแลตัวเองหลักๆ3เรื่องที่เป็นพื้นฐานสำคัญก็คือ 1. พักผ่อนเพียงพอไหม
อ่า
นะครับ 2. ต้องออกกำลังกายเป็นประจำเพราะร่างกายดี
อ๋อ
ก็จะส่งผลต่อสมองมีสุขภาพที่ดี
สมองของเรา ครับ
3 เรื่องความเครียดมีการควบคุมความเครียดเหมาะสมไหม
อืม อือฮึ
นะครับความเครียดมากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีอยู่ที่เหมาะสม
ครับ
4 อาจจะเป็นเรื่องอาหาร บางส่วนที่ส่งผลดีต่อการทำงานของสมองใช่ครับแล้วถ้าอยากจะเน้นมากไปกว่านั้นอาจจะมีเกมการฝึกคิดแรงต่างที่ช่วยเข้ามาโดยที่ไม่ต้องเคลื่อนไหวร่างกายครับก็ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองในด้านต่างๆเช่นเกมที่ต้องใช้ความจำเกมที่ต้องใช้การวางแผน
บำรุงสมอง อืม ครับ อา
ใช่ไหมครับ ที่เรานำมาวันนี้ก็จะมีการกิจกรรมการเคลื่อนไหวร่างกายการออกกำลังกายที่ตอบสนองต่อแสงครับเช่นเห็นสีแดง
ครับ อ้าวตบกดเตะจับอะไรอย่างงี้
คุณตบให้เร็วที่สุดใช่ครับ ได้หมดเลยครับอาจจะประยุกต์ใช้ทักษะมวยไทยได้ด้วย
อา ครับ
บางคนต่อยมวยไทยไม่สนุกเฮ้ยอยากจะต่อยแบบขึ้นตามแสงที่มันปรากฏซึ่งก็อาจจะมาจากเราไม่รู้ว่าในสถานการณ์จริงนะครับเวลาชกมวยเราไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้จะออกอาวุธแบบไหนอย่างไรใช่ครับเราจะต่อยตรงไหนก็จำลองขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าก็มาจากพื้นฐานที่เราจะต้องตอบสนองต่อแสงที่มันเกิดขึ้น
ท่าไหนอา อะฮะ
แต่ถ้า ขั้นสูงมากกว่านั้น ถ้าเป็นแสงสีแดงเกิดขึ้นเนี่ยจะต้องใช้ซ้าย ต่อยหรือใช้เท้าซ้ายเตะเท่านั้นถ้าเป็นแสงสีฟ้าเกิดขึ้นจะต้องใช้มือขวาหรือด้านขวาเท้าขวาเตะเท่านั้นครับก็จะได้ฝึกกระบวนการจดจ่อแล้วก็การจำแนกเงื่อนไขด้วยครับผม
อ๋อ อะฮะ อา นะฮะคุณผู้ชมฮะทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ก็คือการมาทดสอบ
ครับ ครับ
สมองนะฮะผมต้องกลับไปกินแปะก๊วยเหมือนกับที่แม่ผมบอกอยู่หรือเปล่าครับเนี่ยอาจารย์นะ <laughs> คุณผู้ชมวันนี้ได้ข้อมูลดีๆแบบนี้จากอาจารย์ต้อนะฮะจากกรมพละศึกษาวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ต้อนะครับขอบคุณนะครั
ใช่ครับ ครับ ครับขอบคุณครับครับผม
บ โอ้ยโอ้โหคุณผู้ชมทดสอบสมรรถภาพร่างกายมาแล้วนี่อยากจะออกกำลังกายต่อเนื่องเลยคุณผู้ชมฮะการออกกำลังกายถือว่าดีต่อร่างกายนะคุณผู้ชมฮะทำให้ร่างกายนั้นแข็งแรงรวมถึงทำให้สภาพจิตใจนั้นของเรา ผ่องใสครับคุณผู้ชมมีกำลังมีแรงใจในการทำงานต่อไปฮะและทั้งหมดนี้คือทั้งหมดของรายการข่าว10หยิบมาเล่าของเราในวันนี้ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าว10หยิบมาเล่าได้ใหม่ทุกวันเสาร์เวลาดีๆแบบนี้8โมงนิดๆหลังเคารพธงชาติกับผมณัฐภัทรพลจุติการพาณิชย์วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับเดี๋ยวออกกำลังกายกันต่อเนาะ